น่าเชื่อครับ พระเอารางวัลมาให้เลยครับ วางไว้หน้าเวทีครับ สวัสดีจ้าแบมแบมเป็นกำลังใจให้นะ ให้ปังๆหมาๆนะแบมแบมนะ จ้า น้องนิสัยดีหนึ่งคนครับ
ขอบคุณครับ คิดถึงปังมัน ไปไหนมาทั้งคืน
แน่
เพิ่งจะมา
รับรับสุมือพี่น้อง
เพิ่งจะมา
อา
โอเคก็ได้พักผ่อน เอาไม้ไปไว้ที่
โอ้โฮ มาลัยเยอะจังนะไอ้รูปหล่อ อา มาลัยเยอะจังนะไอ้รูปหล่อ เหรอ?
อ้าวยูทูบเบอร์ไหม
นี่ครับ ดีลูก อันเนี้ยสุดยอดแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อมด
สุดยอดแล้ว เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
เนี่ยอีพ่อ
มาอยู่หมอลำเนี่ย เพิ่งเคยเห็นมีพระเอามาลัยมาให้
อะไรนะพ่ออะไรนะ
มีพระเอามาลัยมาให้ เพิ่งเคยเห็นมาอยู่มา 3-4 ปีแล้ว มีพระองค์ท่านหลวงพ่อเอามาลัยมาให้ คือเขา หลวงพ่อเขา เห็นความตั้งใจนะ เห็นความในการทำงานเนี่ย เขาต้องประทับใจหลวงพ่อเลย โอ้โฮ นี่ครับ ตังค์นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเอามาให้ครับ วางไว้หน้าเวทีให้ลูกฮักแพงไปรับ
ถือว่า โชคดีก็ถึงเลขอีก
อาใช่
อันนี้ก็ เก็บไว้
อันนี้สุดยอด เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะ เป็นสิริมงคลกับ ล ลูกฮักแพงนะลูกนะ สุดยอด นี่ครับ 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 ฮักแม่ ฮักแพงนะ
อันนี้ก็มาอะไรจากบ้านทาง
พี่จอนจากเค
เอา พ่อไม่แขวนน่ะ
นี่ เออ
พ่อมดก็ไม่แขวนนะของ
จ้ะ เดี๋ยวแขวนให้ อา
พ่อแขวนขี่รถกลับบ้านนะคะ จะได้แบบขับรถเดินทางปลอดภัย
เออ โอเคจ้ะ จ้ะ ลูกสาว
จะได้แบบขับขับไปน้ำทางกับพ่อเงินเฮียไหมพ่อ
จ้ะ ได้ค่ะ
ขอให้ทายแม่จ้าประธานหมูโทรศัพท์บ่มีเน็ตบ่ได้อัพเลยมื้อนี้
พี่วา พี่วา
แต่วันนี้เร็วๆมื้อนี้นะโทรศัพท์เบิดบุญค่ะ
อา
สวัสดีค่ะเอ้ยไม่ใช่ทางแพงไม่ใช่ ไม่จริง
หนูหันหลังไปหนูหันหลังไปหาพี่แบงค์ใช่ไหมปุ๊บ พี่แบงค์บอกว่า
เออไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เลยพากัน
ไม่ใช่ค่ะ
พี่ว่า
ทิ้งฉันเนอะทิ้งฉันฉันจะบอก
อย่าอันเด็กพี่สวัสดีค่ะรู้ซื้อไอ้อย่างนะ
อุ๊ยโดเรมี่
มัน
อันนี้
พี่โดเรมี่เหรอ
สิมาดูเรมี่อีหยัง
พ่อตุ้ยสวัสดีค่ะ
คุยอะไรบ่อยจัง
น้องโดเรมี่ค่ะหนูชื่อน้องโดเรมี่
ตุ้ยเป็นไงอ่ะต้องฟังจากคนนี้
โดเรมี่ป้า
น้องฮักแพงต้องฟังจากคนนี้แอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทำไม ทำไมลูกสาวเหรอ
ลูกสาวแมน
น้ำมือวัน
number one จริงบอแน่นะครับแอดมิน
ทูหรือโทร
ของสาวน้อย number one
มันอ้าวมันอ้าว
นะครับผม
แต่ว่าลงมาเย็นอยู่ค่ะ
เพราะว่าผลไม้ค่ะคนนี้พ่อ
อืม
ชุดใหม่เหรอ
ชุดเก่า
ใช่ไหม
ชุดเดิมค่ะชุด
หรอพี่ไม่เคยเห็น
อนุบ่ใส่อันนี้เพราะว่ามันคือสนิม
แต่นางใส่
อืม
เมื่อคืนนี้ใส่แล้วเลยบ่ใส่อีกค่ะ
เอาเป็นฮอน
อันคันที่ว่าหนูอั่นเป็นอย่างแค้นคือมีอันนั้นอันนี้ไปอันรักษาค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้มาเป็นป้องกันเจ้าของป้องกันภัยป้องกันสิ่งบ่ดีต้องใส่
อืม อ่ะ
เอาคือเงียบแท้ค่ะ
รบกวนลูก อ่ะรบกวนอ่า
หนูเลยลอง
คือเด่นมาไล่
โอเคนะ
ว่าเป็น
โอเคนะลูกนะ อันนี้ต้องอ่าขานชื่อกำลังใจนะครับผมจากอ่าแม่ฮักกำลังใจคนเก่งคนขยัน
จากบ้านฮักค่ะ
บ้านฮักน้องฮักแพง
ขอบคุณมาลัยอึงจาก
อ่า
บ้านฮักนะคะ มาลัยอึงอีแม่แล้วให้ลูกอึง
เออ เออ
ยี่หมออึ่ง
เออ
มื้อนั้นเฮ็ดรูปอันนั้นแหมพี่จอน
อ่า
รูปอะไรนะ
ช้างเหรอ
ที่หนูคุบอะไรนะคุบกบ
อ่าพี่
คุบ
ให้
จอน
กบกบคือค่ะคนนั้น
ลูกกบ คือหัวว่าสั่น
อืม อ
เลยลืองเพลงเพียนมือนะ
ม อืม
ไม่ใช่วันนั้นหรือเปล่าวันที่วันที่พี่ไปถ่ายวันแรกหรือเปล่า
เอาไปเรื่องปกติลูก ก็ศิลปินดังๆเขาก็คุบกันถึงห่านก็ล่มไว้สัน
ใช่ไหมคะ อ่าค่ะพี่หมอ
เมื่อก็ล่มหลายอยู่
อุ้ยวันนี้หนูจะกลับบ้าน
จะได้ใส่บังไฟ
วันนี้ร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดเป็นบ้านเพลงนะ
จะกลับบ้านค่ะ
อุ้มเหมาเด้อครับอุ้มเหมา
มาจ้างดูดูได้ร้อยเอ็ดนั่นจะได้เป็นร้อยเอ็ดเป็นบ้านแพงที่โชว์อีหยังล่ะโชว์ทุ่มกุลาบร้อยเอ็ด
อันอุ้มเหมาลูกเลย
โชว์โบสถ์โชว์ฝอโบสถ์
เออขอโหวต
จะกลับบ้านกะสิ อันกลับรอบก่อนแกของเพิ่นบ่เบิดค่ะ เพราะว่าฟ้าวด้วยความที่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ธุระเนาะพี่จอนกลับบ้านแต่ละเที่ย
ยังไม่แก่ใช่ไหมเราเอาไว้บ้าง
แม่นค่ะห่าลางเทื่อย้านเพิ่นน้อยใจย้านเพิ่นว่าอั่นเป็นหยังคือแกะ ของแม่คนนี้เป็นหยังคือคนนี้คือบ่แกะก็ขออภัยหลายๆค่ะ กลับรอบนี้ก็สิแกะแล้วก็บรรยายให้แบบว่า ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสิ่งของทุกอย่างค่ะที่ส่งมาให้เป็นการแทนกำลังใจ ให้หนูสู้ๆหนูจะสู้ค่ะ สู้เพื่อพ่อรักแม่รักทุกๆคน แล้วก็สู้เพื่อทุกๆทุกๆคนสู้เพื่อเจ้าของพร้อม
โอเค
ถ้าไม่มีตัวเองเราก็สู้ไม่ได้
อ่า
ต้องก่อนสิให้กำลังใจผู้อื่นต้องให้กำลังใจเจ้าของก่อน
อืม
ไหนดูชี้โชว์ซีพีออกโชว์ซีหนึ่งแมทซีเออถ่ายรูป
อ่ะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวต้องบอกสักตัวนึงอ่า ทุกท่านนะครับผม
มันเลขไหนเลขเลขไหนตรงกันเยอะที่สุดใช่ไหม
เลขอะไรคะเลขอะไรคะ
หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าใบแรกสองห้าค่ะ
สองสองหนึ่งห้านะคะจะบอกสองใบสองใบแล้วตัวเนี้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อันนี้อะไรจ๊ะว่ามาเลย
ชอบใบนี้ใช่
ตกใจ ไ
อ่ะ
ไหม
ม่ไม่หนูตกใจมาก
เออเอาว่าไง
อะไร
อะไร
อ่าเราเราโชว์ใบนี้เลยใบนี้
ตกใจแล้ว
อ่า
ต้องรอดูเลย
อ่า เลขอะไรคะ
ไหนดูซิ
ไหน
ตองเก้า
อ๋อ
โอ้
ตองเกา
ไม่เลยหนูเป็นคนมักเลขเก่าที่สุดในโลกเกิดมามักเลขเก่า
อา อา
มักเลขเก้า
ก็เก้าหรือเปล่าสัญจรนะ
โอเค
ไม่แต่ว่ามันอันนี้มันตองเลยนะพี่จอน
อันนี้สัญจรนะ
และเก้าเยอะมาก
อืม
เออสัญจรชอบเบิ้ลอยู่ดี
ไหน ไหนส่องให้ดูหน่อย
นี่ครับในกระเป๋าเก้า
อันนี้นะครับ เนี่ย น้องฮักแพงชอบมากครับ เป็นเลขอะไรครับ นี่ครับ
สามสามบอ
นี่ครับเข้า
ไม่เกี่ยวได้พี่น้องเลยสามสามเด้อคือ
3 ตัวโอเคนะลูกอา เก็บไว้ มันๆปัง
ห้าเก้าเก้าห้าเออ
ๆ โอเคครับ ติดตามป๋ามดอยู่ยาว ลำเพลิน OFFICIAL กดไลก์ กดแชร์
กูตื่นแล้วอีเห็นยามให้กูวางเจอแน่
กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ
ห้าเก้าเก้าห้าเด้อครับพี่น้อง
ถ้าเราคนเพิ่นฝันเพิ่นจะได้เลขได้เป็นเป็นของเพิ่นอันนี้หนูมักของหนูเนาะจอนหนูมักเก้า
อืม
เก้า
เก้า
เก้าอะไรคะ
เก้าเก้าเก้าอย่างมั่นคง
เออ
ก็เก้าเก้าทีละนิดเก้าไปทีละขั้นทุกความฝัน
ความคิดเริ่มดีความคิดดีเลยแหละ
ต่อ ต่ออีกสักนิดนะครับ
เริ่มมีความคิดแบบ
เด้อนักในบานซึ้งเด้อที่บึงเกียรตินคร
เดินเด็ก พี่น้อง นี่
รักเคยหวานซึ้ง
อย่าสิบือไม่สิบือ
ที่บึงแก่นนค
บืนหอดปะนี้
ร อายพาเที่ยวชมน้องยังสะอ่อน แล้วมาขอพรเจ้าแม่สองนาง ช่วยเป็นพยานว่าอายจะหากไม่มีวันจาง สัญญาให้ว่าจะเคียงข้าง เจ้าแม่สองนางได้โปรดรับรู้ชอบชอบชอบพี่ปันปันร้องที่สุดเลย
อ้าว
อือฮึ
ปันปัน
หัดไปเรื่อยๆลูกหัดไปเรื่อยๆเท่ากับนั่นล่ะฝึกฝนไปแล้วก็แข็งแรงเองค่อยๆหัดไป
โอเคค่ะทุกคนฝากฝากช่องนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะฮักแพงละคร Official ฝากช่องปาโก้ละคร Official ค่ะช่องพี่ปาวานละคร Official ช่องพี่จอละคร Official ช่องป๋ามดอยู่ยาวค่ะ
จ้ะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะพี่น้องกดเยอะๆนะคะ แล้วก็แชร์ไปเยอะๆคอมเมนต์เยอะๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ที่สำคัญที่อ่าจะจะต้นถามโฆษณานะครับพี่น้อง
ครับ
แล้วพี่น้องค่ะไปในขอตัวไปกินของก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
โอเค
ใช่ขอบคุณ
เอา
โอเคนะลูกปัง
ไป
ๆ มั่น ๆ นิสัยดี น่ารัก นี่แหละครับ น้องฮักแพง บุคคลที่แฟนคลับ FC รัก เอะ แฟนคลับ FC เมตตา เพราะความน่ารัก ความใสซื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมในตัวน้องหมด โอเคครับ นี่เต็นท์ครับ ถ้าใครจะมาเยี่ยมก็เชิญครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ